จดหมายพยอมที่มีส่งให้พี่บอกยังศึกษา กำลังเรียนหมอให้พี่รอวันน้องคืนนา จะเสร็จการศึกษาปลายสิงหา แน่ๆมีคนไปเจอเขาบอกว่าเธอสะสวยเป็นกองเรือนผมเปลี่ยนเป็นสีทองจริงหรือน้องแปลกในใจเธอ กลุ่มใจพ่ายผมกลัวพยอมน้องลืมไม่แล วันดวงใจมีแผล ตอนน้องแปลร่างไป วันดอกพยอม เคยหอมกลางทุ่ง ทิ้งนาเข้า